เคลื่อนไหวทันที โค้ชเซซาร์โพสต์ 2 ภาพหลัง ส.ลูกยางเกาหลี สั่งปลด กลายเป็นเรื่องใหญ่ในวงการลูกยางแดนโสมทันทีกับผลงานอันย่ำแย่ของทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติเกาหลีใต้ที่ต้องจบการแข่งขันด้วยการไร้เหรียญรางวัลในการแข่งขันเอเชียนเกม 2022 ที่เมืองหางโจวประเทศจีนทั้งประเภททีมชายและทีมหญิง โดยที่ผ่านมา นักตบลูกยางแดนโสม ขึ้นชื่อว่าเป็นทีมระดับแถวหน้าของเอเชียและมักทำผลงานได้ดีในการแข่งขันในเวทีระดับนานาชาติมาอย่างต่อเนื่องทำให้ล่าสุดสมาคมวอลเลย์บอลเกาหลีใต้ได้ออกแถลงการขอโทษแฟนๆ พร้อมทั้งมีคำสั่งปลดเซซาร์ เอนันเดส กอนซาเลสโค้ชทีมหญิงออกจากตำแหน่งทันที ล่าสุดโค้ชชาวสเปนได้ออกมาเคลื่อนไหวในโลกออนไลน์ด้วยภาพถ่ายกับทีมเป็นครั้งสุดท้ายในการแข่งขันเอเชียยนเกม 2022 พร้อมด้วยข้อความด้วยกลุ่มคนที่น่าทึ่งนี้เราต่อสู้กันจนถึงบอลสุดท้ายเป็นอีกครั้งหนึ่งที่เราพยายามค้นหาทีมที่ดีที่สุดของเราทำงานหนักและเติบโตเพื่อเป็นนักวอลเลย์บอลที่ดีขึ้น มันยากที่จะเอ่ยว่าฉันชื่นชมพวกเขาทุกคนมากแค่ไหนขอบคุณ ขณะที่อีกหนึ่งโพสต์กุนซือวัย 45 ปีได้โพสต์ภาพข่าวที่ตนโดนปลดพร้อมข้อความว่าขอขอบคุณวอลเลย์บอลเกาหลีทุกคน สมาคม โคโว ทีมงาน ผู้เล่นและแฟนๆ สำหรับ2ฤดูกาลที่พยายามกันมาอย่างหนักเพื่อค้นหาทีมที่ดีที่สุดของเรา จากนี้ไปผมจะเป็นอีกหนึ่งกองเชียร์และคนที่มีความสุขที่สุดที่จะได้เห็นทีมชาติกลับมาแข็งแกร่งขึ้น เจ้าตัวทิ้งท้ายข้อความ สำหรับเซซาร์ เอนันเดส กอนซาเลสเข้ามารับงานคุมทีมวอลเลย์บอลหญิงเกาหลีใต้ในตำแหน่งผู้ช่วยโค้ชเมื่อเดือนตุลาคมปี 2019 ก่อนขยับบทบาทมาเป็นโค้ชใหญ่เมื่อปี 2021 โดยเป็นการเซ็นสัญญายาวถึงปี 2024 แต่สุดท้ายเจ้าตัวก็อยู่ไม่ครบสัญญาเนื่องจากผลงานของทีมไม่เป็นไปตามเป้าที่ทางสมาคมลูกยางแดนโสมตั้งเอาไว้